สวัสดีพี่น้องปองปาย ก้อยงัวครับ ก่อนไปทำงาน ไอ้ก้อยขม ผัก ตูมแขก ผักอีเลิศ กัด ในที่เด็ด เตรียม จัดไปครับ จวดว่าได้แล้วไปเฮ็ดงาน โอ้ย เรื่องมากเลยมึง ตูมแขกมันมัน กระเทียม โอ้ยหอดสามสิบกีบ สามสิบกีบ เลือดตุ่มได้นะ ครับครับ